สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูมิ้นอีกแล้วนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้อวัยวะและการดูแลรักษาค่ะ วันนี้คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆร้องและทำท่าประกอบ เดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ
จับหัวข้างหูหัวไหล่ จับไวไว จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ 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 จับหัวข้างหูหัวไหล่ จับไวไว จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ
เป็นยังไงบ้างคะ เต้นตามเพลงกันทันไหมคะ บอกแล้วเพลงนี้ไม่ธรรมดาค่ะ ต้องมีสมาธิ แล้วก็คิดตามไปด้วยว่าเนื้อเพลงเขาให้จับอวัยวะส่วนใดค่ะ หูของเรามีสองข้าง เรามีไว้ฟังเสียงต่างๆ เช่น เสียงพูด เสียงเพลงค่ะ ถ้าหูเราหนวก หูของเราก็จะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ เราจึงต้องดูแลรักษาหูค่ะ วิธีการดูแลรักษาหูนะคะ 1. ไม่เล่นตะโกนเสียงใส่หู 2. ไม่ใช้ไม้หรือของแข็งแคะหูค่ะ 3. หลังอาบน้ำแล้วให้ใช้ผ้าเช็ดใบหูให้สะอาดค่ะ 4. หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่เสียงดังเป็นเวลานานๆค่ะ ใบงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพของหูค่ะ เด็กๆนะคะ ระบายให้สวยงามนะคะ แล้วอย่าลืมให้คุณพ่อหรือคุณแม่ถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปภาพ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมิ้นขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ